สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเหรียญหลวงปู่แย้ม วัดสามง่ามนะคะ จังหวัดนครปฐมมาให้ชมกันค่ะ เป็นเหรียญ ปีสองห้าห้าสี่นะคะ ถ้าจะไม่ผิดเนาะ เป็นเหรียญพระของขวัญนะคะนี่ อันนี้ ให้ดูเลยค่ะ มีรอยจานของหลวงปู่ สวยๆงามๆเลยอะ ซูมหน่อยนี่เห็นไหมคะ รอยจานเลยสวยมากค่ะ นี่ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะคะ มาพลิกดูด้านหลังกัน นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่มีเขียนด้วยเฮงสองแปดสอง สวยมากค่ะ เหรียญหลวงปู่แย้มนะคะ เจ้าวาดวัดสามงามค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ